หือ เจอของใหม่
ที่ซักผ้าอันใหม่
ฮะ
ที่ซักผ้าอันใหม่
เห็นไม่กินเลยที่สภาพมันจะกินลูกเนี่ย
เขาชอบอันสีเขียว
อืมต้องซื้อที่อื่น อะไร
เขาบอกว่าให้หยิบ
หืม
ขิงให้เขาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะหยิบมาให้เขาเลย
มาดูดิอุ้มลูกเหมือนตัวเองก็หยิบได้
ตอนที่ยังไม่ดุ้มมา
เออเดี๋ยวให้ลูกกินต่อนะจริงๆนะ ลูกพักก่อนพักโต๊ะก่อน
ค่ะนะคะตัวนี้จะเป็นบิล น้ำที่เพิ่มค่ะ
อ่า
กระดาษทิชชู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าไหนแตะเขาบ้างดิ ถึงอะ
หืม
อร่อยไหม มันเลอะมา หรือบอกเขาหน่อย
เลอะนี่ไงเขาใส่มาตรงนี้ไง
ไม่ใช่มันเลอะมาตั้งแต่อันนี้แล้วมันวางอยู่อย่างนี้
เดี๋ยวขอตะเกียบเพิ่ม เพิ่มหนึ่งคู่ค่ะ
ถืออันนี้เทใส่แก้วเขา
จะเทใส่แก้วทำไมล่ะ
เออเทใส่
ขอบคุณค่ะ
ถือหน่อยเดี๋ยวลูกหล่น ถือ
อะไร
เทใส่แก้วเขา
อยากกินทาโกะ ทาโกะร้อนไหมเนี่ย อืม หืม หืม เดี๋ยวเพิ่งกิน
มา
เดี๋ยวเพิ่งกิน
ไม่อะ
มันร้อน
ไม่หรอ
เดี๋ยวมากิน
หืม ไม่หรอ
อะไรอ่ะลูก ขิงก็ไม่ชอบขิงแบบนี้
อืม
ขนลุกเลย
เปรี้ยวเหรอ
เออมันเปรี้ยวมาก ไม่ชอบแบบขิงที่มันหวานหวาน
ดูขา
ฮะ
ดูแล้ว
นี่เหรน
ผม อืมความเปื่อยเลย